สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสรุปประเด็นนี้นะคะ ว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มาส่งแล้วก็สมัครตอนอายุ หกสิบ ปีนะคะ ส่งเดือนละ สามร้อย บาทนะคะ จะขอส่งแค่ ห้า ปีและขอคืนได้ไหมนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะสรุปประเด็นนี้พร้อมรายละเอียดให้รับทราบนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม จะมีอยู่ ห้าสิทธิประโยชน์ด้วยกันนะคะ ซึ่งสิทธิประโยชน์ต่างๆจะเป็นไปตามเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบ และก็การเบิกสิทธิ์ในแต่ละกรณีนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงสิทธิประโยชน์เฉพาะกรณีชราภาพนะคะ ที่จะขอคืนเงินได้ทุกคนนะคะ จะขอคืนอย่างไรนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์นะคะ ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม จ่ายเดือนละ สามร้อย จะมีสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์นะคะ ทุกคนจะได้รับเหมือนกันก็คือ จะได้รับเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ต้องครบทั้งสองข้อนะคะ อายุ หกสิบ ปีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม ถึง เจ็ดสิบ ปีก็สามารถขอคืนได้นะคะ แต่เราจะต้องสิ้นสุดการความเป็นผู้ประกันตน จะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนได้เมื่อไหร่มีสองกรณีนะคะ กรณีลาออกที่สำนักงานประกันสังคม และก็กรณีเสียชีวิตนะคะ หากเราจะขอใช้สิทธิ์เราก็ต้องไปยื่นขอลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่สำนักงานประกันสังคม ซึ่งสามารถยื่นพร้อมวันที่เราไปขอเงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ซึ่งเราจะได้รับเงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จชราภาพ พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนรายปีตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดนะคะ ซึ่งในขณะที่เราส่งเงินสมทบ เราสามารถจ่ายเงินสมทบเพิ่มเติมหรือจะเรียกว่าเงินออมได้นะคะ เดือนหนึ่งไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ปีหนึ่งก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีการคิดดอกผลให้นะคะ แล้วคิดอย่างไรจากเงินที่เราจ่าย สมมุติเราจ่ายเงินสมทบไปที่ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เราจะมีเงินสะสมใน เงินชราภาพหรือเงินบำเหน็จเราอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากเราจ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะมีเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับวันนี้ก็ทำตารางเงินบำเหน็จสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม ไว้นะคะ กรณีที่เราจ่ายครบ หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีคือ สิบสอง เดือนเต็มนะคะ จะมีเงินสะสมนะคะ เงินบำเหน็จที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้าครบ ห้า ปีจะมีเงินบำเหน็จอยู่ที่ เก้าพัน บาท สิบ ปี หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สิบห้า ปีจะมีเงินเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ก็จะรวมเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ส่งครบ ยี่สิบ ปีก็ สี่หมื่นหกพัน บาท ส่งครบ ยี่สิบห้า ปีก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งครบ สามสิบ ปีก็ หกหมื่นสี่พัน บาท อันนี้เป็นประมาณการตารางเงินบำเหน็จของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม นะคะ ดังนั้นนะคะจากประเด็นที่กล่าวถึงนะคะว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ส่งตอนอายุ หกสิบ ปีเดือนละ สามร้อย ส่งแค่ ห้า ปีขอคืนได้ไหมนะคะ ก็สรุปเป็นแนวทางให้ดังนี้นะคะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม นั้น จะขอเบิกเงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จชราภาพจากประกันสังคมได้เพียงครึ่งหนึ่งของเงินสมทบที่จ่ายนะคะ โดยเป็นไปตามเงื่อนไขของสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ณ ปัจจุบันส่งเงินสมทบนะคะ สามร้อย บาท จะได้เงินบำเหน็จคืน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะมีเงินเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ถ้าส่งครบ ห้า ปีจะได้รับเงินบำเหน็จคืน เก้าพัน บาทนะคะ โดยประมาณนะคะ ซึ่งสำหรับยอดเงินที่แน่ชัดต้องสอบถามจากประกันสังคมอีกครั้งนะคะ เพราะจะมีการคิดดอกเบี้ยประจำปีให้ และถ้าเกิดสมมุติเราออมเงินเพิ่มนะคะ ก็จะมีการคิดดอกเบี้ยของเงินออมเพิ่มให้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยเราสามารถขอรับเงินชราภาพบำเหน็จชราภาพจากประกันสังคมได้ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีและต้องสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนโดยลาออกณวันที่ไปยื่นขอรับบำเหน็จก็ได้นะคะ สำหรับกรณีที่เราส่งอาจจะไม่ถึง ห้า ปี ส่งมาแค่ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีนะคะ ถ้าอายุครบ หกสิบ เมื่อไหร่เราจะไปยื่นขอรับเงินบำเหน็จชราภาพคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ